สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักบอนสีในกลุ่มสีเหลืองอีกต้นหนึ่งนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีเหลืองมณีรัตน์นะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะออกเป็นสี เหลืองหรือว่าเขียวตองอ่อนนะคะเพื่อนๆก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มของบอนใบเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมลักษณะ ใบแล้วก็ลำต้นของ บอนเหลืองมณีรัตน์นะคะ เดี๋ยวป้าแต้ดูป้ายก่อนนะคะนี่นะคะเหลืองมณีรัตน์นะคะ นี่นะคะก็จะมีลักษณะนะคะ เป็นบอนใบไทยค่ะรูปหัวใจนะคะ แล้วก็จะมี สะดือนะคะ สะดือของเขานะคะจะเป็นคล้ายๆแมงมุมเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สะดือของเขาจะออกเป็นสี ออกเป็นสีน้ำตาลออกม่วงเข้มนะคะเพื่อนๆนะคะ และพื้นใบก็จะออกเป็นสี ไปทางสีเหลืองหรือไม่ก็เขียวตองอ่อนนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ คนจะมองนะคะ แต่ก็จะออกไปลักษณะเขียวตองอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีนะคะจุดแต้มเม็ดสีแดงๆนะคะ อย่างนี้นะคะห่างๆกันนะคะ จะกระจายนะคะไปทั้งใบเลยนะคะ แต่จะกระจายแบบห่างๆนะคะเพื่อนๆนะคะปลายใบแหลมนะคะ เส้นกระดูกของเขานะคะก็ออกเป็นสีเขียวนะคะ แต่จะมีสะดือตรงนี้นะคะ ที่จะแผ่รัศมีไปตรงเส้นกระดูกนิดหน่อยนะคะ หูของใบ นะคะหูของใบ ก็จะเป็นหูที่สูง แล้วก็ห่างกันนะคะ ตรง รอยหยักของหูนะคะก็จะเป็นขอบสีแดงนะคะ เห็นไหมคะขอบสีแดงนะคะ หูนะคะหยักไม่ถึงสะดือนะคะหูยังหยักไม่ถึงสะดือ สะดือจะอยู่ตรงนี้นะคะ สะดือแล้วก็ ก้านใบจุดกลางใบนะคะ ลักษณะหลังใบนะคะ ลักษณะหลังใบก็เป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ส่วนสีของลำต้นและก้านใบค่ะออกเป็นนะคะ ออกเป็นสีดำนะคะสีน้ำตาลค่อนข้างดำเลยล่ะค่ะนะคะ เป็นบอน ก้านดำนะคะอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีความแข็งแรงนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะสำหรับบอนก้านดำนะคะจะเป็นบอนสีที่ มีความแข็งแรงนะคะเลี้ยงนอกตู้นะคะสบายเลยค่ะนะคะ ซึ่งบอนสีมณีรัตน์นี้นะคะจัดอยู่ในกลุ่มบอนสีเหลืองนะคะ มีอีก นะคะหลายชื่อด้วยกันนะคะที่จัดอยู่ในกลุ่มบอนสีเหลืองนะคะ ซึ่งถ้ามีโอกาสนะคะป้าแต้ก็จะนำมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สำหรับ กลุ่มบอนสีเหลืองมณีรัตน์นะคะ สวยงามมากค่ะสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะสำหรับบอนสีเหลืองมณีรัตน์นะคะเพื่อนๆนะคะจะมีจุดเด่นของเขาก็ตรงสะดือนะคะสะดือของใบค่ะเห็นไหมคะ สะดือของใบจะมีความโดดเด่นนะคะ จะเป็น แฉกนะคะ ออกไปนิดนึงนะคะคล้ายๆกับแมงมุมนะคะ ใบนี้ก็เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ อันนี้เป็นคราบ ที่ป้าแต้พ่นยาฆ่าแมลงนะคะก็เลยเป็นคราบสีขาวๆนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะจะมีจุดเด่นที่สะดือของใบนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะรอยหยักระหว่างหูนะคะ สวยงามมากค่ะสำหรับบอนสีเหลืองมณีรัตน์นะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆค่ะ ผู้ที่รักบอนสีนะคะที่สะสมบอนสีในกลุ่มสีเหลืองนะคะ แนะนำให้หาเก็บหาสะสมกันนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเขาก็มีความสวยงามนะคะแล้วก็เป็นบอนของไทย แท้ค่ะไทยโบราณพื้นบ้านเรานะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสี เหลืองนะคะที่ชื่อว่าเหลืองมณีรัตน์นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้นะคะแล้วก็ข้อสังเกตนะคะ สำหรับบอนสีเหลืองมณีรัตน์นะคะกับเพื่อนๆนะคะผู้ที่รักบอนสีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ